หาเซลล์ดีๆไม่ได้เลย เราควรที่จะจ้างคนที่ไม่มีประสบการณ์แล้วก็มา train เองไหมนะคะ ซึ่งติน่าเห็นด้วยเลยว่าตอนนี้เซลล์ดีๆเซลล์เก่งๆที่ปิดการขายเก่งๆเนี่ยหายากมากโดยเฉพาะการปิดการขายแบบการขายของยุคใหม่นะก็คือการขายของในยุคออนไลน์นั่นเอง ความแตกต่างระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่เนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมคือสำหรับยุคเก่าเนี่ยแต่ก่อนถ้าลูกค้าอยากได้สินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเซลล์นะคะจะมีอำนาจในการอะไรในการให้ข้อมูล เพราะลูกค้า search ไม่ได้ มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่มันไม่มีโลกออนไลน์ที่แบบเราจะเข้าไปหาข้อมูลได้หรืออะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมแต่สมัยนี้เนี่ยทำไมลูกค้าหาข้อมูลเองได้แล้ว เขาไม่ได้ต้องการเซลล์ที่แบบยัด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 ข้อมูลให้เขามันน่าเบื่อมันน่ารำคาญนะคะแต่ถามว่าถามว่าเซลล์ต้องมีไหมต้องมีเพราะเซลล์เนี่ยมีหน้าที่ในการช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้สินค้าที่เหมาะกับเขารวมถึงอะไรรวมถึงการให้ความมั่นใจกับลูกค้าว่าเฮ้ยถ้าคุณมาซื้อของเรานะคุณได้ของที่ดีมีคุณภาพแล้วก็อะไรแล้วก็ปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเซลล์ต้องมีหน้าที่ตรงนี้นะคะเพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็แล้วแต่หรือแม้ว่าจะเป็นงานบริการหรืออะไรเงี้ยลูกค้าไม่มีวันรู้เลยว่าของอ่ะมันดีไม่ดีจนกว่าเขาจะจ่ายตังค์ซื้อมาถูกป่ะเขาไม่มีวันรู้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคืออะไรมันคือหน้าที่ของเซลล์นะในการให้ความมั่นใจว่าสินค้าของเราดีฟังดีๆนะคนไม่ได้ซื้อที่ตัวสินค้านะเขาซื้อที่ตัวเซลล์เขามั่นใจที่ตัวเซลล์เขามั่นใจในตัวเซลล์อ่ะเขาจ่ายตังค์ให้เซลล์ยกตัวอย่างนะคะอันนี้ล่าสุดเลยนะคะติน่าเพิ่งให้น้องในทีมเนี่ยเขาแบบไปทำ research นะคะก็คือลองโทรไปหากิจการนั้นกิจการนู้นกิจการนี้ดูว่าเขาปิดการขายยังไงนะคะเป็นแบบว่าเป็นการดูว่าเฮ้ยเจ๊ชอบอะไรเงี้ยวงการนู้นวงการนี้เขาทำยังไงเขาปิดการขายยังไงอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เข้าไปดูในวงการศัลยกรรมในวงการแบบเสริมความงามวงการ beauty หรืออะไรอย่างงี้อ่านะแล้วเราก็โทรเข้าไปที่โรงพยาบาลอันดับ top ของประเทศไทยเลยนะแบบอันดับแบบต้นๆเลยอะต้นๆเลยในเรื่องของการศัลยกรรมซึ่งติน่าไม่บอกชื่อบอกไม่ได้นะคะแต่ใครจะไปเดาเองแล้วแต่นะแต่ติน่าบอกชื่อไม่ได้นะโดนฟ้องนะเราก็ลองโทรไปหาเขานะคะก็ให้น้องในทีมของติน่าเนี่ยโทรไปหาเขาแล้วก็นี่ติน่าจดไว้เลยนะว่าเขาเนี่ยพูดว่าอะไรบ้างนะ น้องติน่าก็ถามก็ตอนแรกก็ทักทายธรรมดาสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าสอบถามเรื่องอะไรดีคะน้องติน่าก็บอกว่าอ๋อสวัสดีค่ะคืออยากที่จะสอบถามเรื่องการทำจมูกค่ะอ่านะคะคนเป็นเซลล์ก็ตอบกลับมาเลยว่าได้เลยค่ะตอนนี้คนไข้อายุเท่าไหร่คะ ติน่าฟังแล้วแบบโคตร shot feel ประโยคนี้คือประโยคแบบ shot feel เล็กๆ <laughs> คือเรียกเราเขาเรียกเราว่าคนไข้เขาเรียกเราว่าคนไข้คือแบบว่า ไม่ได้ป่วยอ่ะเข้าใจว่า get ป่ะถ้าสมมติว่าเราแบบแค่จะแบบไปทำจมูกไปแบบฉีดโบท็อกหรือว่าจะไปทำนมหรืออะไรก็แล้วแต่เราแค่อยากทำเพื่อความสวยงามเราไม่ได้ป่วยทำไมเรียกเราว่าคนไข้อ่ะเข้าใจว่าเพราะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือถามชื่อลูกค้าหน่อยไหมอ่ะใช่ไหมถามชื่อลูกค้าหน่อยไหมอ่ะลูกค้าจะได้รู้สึกว่าเอออย่างน้อยมีความสนิทสนมกันระดับหนึ่งคือใส่ใจเราระดับหนึ่งคือรู้ชื่อเราอ่ะเข้าใจว่าไม่ถามไม่ถามชื่อเลยเพราะถ้าสมมติว่าถามชื่อเนี่ยจะได้รู้อ๋อคุณส้มใช่ไหมคะคุณแมวใช่ไหมคะอ่าว่าไงคะคุณแมวไงคุณส้มอ่ะวันนี้จะมาปรึกษาเรื่องอะไรดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ดูได้ความเป็นกันเองอ่ะหมูเรียกเราว่าเป็นคนไข้ shot feel ที่หนึ่งนะคะแล้วเขาก็ถามต่อว่าเคยฉีดสารเหลวอะไรในจมูกไหมหรือว่าเคยทำจมูกมาก่อนหรือเปล่าน้องแจก็บอกว่าไม่เคยนะคะ แล้ว shot feel อันที่สองคือ ไม่ถามอะไรต่อเลยนะ บอกราคาเลย ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามีซิลิโคนสองแบบค่ะ แบบแรกเป็นแบบของเอเชียเนาะที่จำราคาไม่ได้เขาบอกประมาณนี้ว่าของเอเชียเนี่ยคือหมื่นหมื่นหมื่นกว่าๆแต่ถ้าเป็นของอเมริกาเนี่ยคือสองหมื่นต้นๆค่ะอ่าเขาบอกงี้นะ แล้วน้องสาวติน่าก็เลยถามกลับไปว่า แล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะคะถ้าคุณมีสองแบบคุณก็ต้องบอกว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่นี่ก็คือ shot feel แล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าไม่แตกต่าง ไม่แตกต่างกันเลยค่ะสองอันนี้เหมือนกันเลย ก็คือเลือกว่าเป็นซิลิโคนแบบไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูทรงกันอีกที เอ้า เอ้าคือแบบ คือแบบคืออะไรวะคือคุณลองคิดในแง่ของแบบเจ้าของกิจการ หรือคุณลองคิดในแง่ของแบบเจ้าของบริษัทอะในแง่ของหัวหน้าทำไมมันไม่ดันขายแพงทำไมมันบอกว่าเหมือนกัน เหมือนกันแล้วจะขายให้มันต่างกันราคาต่างกันเพื่อ ราคามันต่างกันทำไมถ้าอย่างนั้นก็ซื้อแต่อันถูกไปสิจะมาซื้ออันแพงของอเมริกาทำไม คือแบบเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเซลล์มันก็ต้องกระตุ้นเลยสิก็ต้องอยากให้แบบซื้ออันที่มันแพงกว่าดิคือแบบงงมากงงมากนะคะแล้วเขาก็คุยกันไปนะ จนน้องสาวเนี่ยจะวางสายแหละเขาก็มาทำไม มาขอเบอร์พยายามขอเบอร์พยายามขอชื่อหรืออะไรเงี้ยซึ่งมาถึงตอนนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยอยากให้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเขาจะโดนตาม จะโดนโทรมาตามจะโดนโทรมาขายไงเห็นไหมเนี่ยทุก step เนี่ยมันผิดไปหมดเลย หรือแม้แต่กตอนแต่ตอนอะไรตอนที่น้องสาวของติน่าถามโปรอะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมเอาแล้วทำไมไม่บอกวะทำไมมีโปรโมชั่นอะไรทำไมมันไม่บอกวะทำไมต้องให้ถามวะเข้าใจว่าทำไมต้องให้ถามอะแต่ติน่าเข้าใจว่าถ้าเราจะดันโปรไปเลยบอกโปรไปเลย ในสายอะไรเงี้ยมันอาจจะดูดันขายถูกต้องไหมเดี๋ยวติน่าให้ trick นิดนึงเนาะเช่นถ้าสมมติว่าเราแบบอ๋อตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นนู่นนั่นนี่ค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้านั่นนั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะดูดันขายมากๆเลยว่าอุ้ยยังไม่ได้ถามเลยทำไมบอกหรืออะไรเงี้ยคุณเปลี่ยนคุณเปลี่ยนใหม่คุณเปลี่ยนงี้ คุณไม่ต้องรอให้เขาถาม แล้วคุณไม่ต้องไปบอกเสนอหน้าโดยที่เขายังไม่ได้อนุญาต คุณขออนุญาตเขาก่อนโดยการอะไรโดยการเปิดเปิดแบบถามคำถามไปก่อนเลย เช่น ตอนนี้ก็มีแบบนี้นะคะ เป็นซิลิโคนแบบเอเชีย เป็นซิลิโคนแบบของอเมริกานะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าลูกค้าเคยได้ยินโปรโมชั่นของทางร้านเรามาบ้างหรือเปล่าคะอ่า นะถามก่อนเคยได้ยินไหมแล้วเขาบอกว่าไม่เคยค่ะมีโปรอะไรบ้าง แปลว่าอะไร แปลว่าเขาอนุญาตให้เราบอกแล้ว เข้าใจว่าแต่เขาบอกไม่มีไม่ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ ถ้าเขาพูดแค่นี้นะแล้วก็ถามได้อ๋อแล้วอยากรู้อยากทราบโปรโมชั่นไหมถ้าเขาบอกว่าอยากรู้เราก็ค่อยบอก ถ้าเขาอยากรู้ว่าเราบอกเราไม่ได้อะไรเราไม่ได้ดันขาย แต่ถ้าเขาไม่อยากรู้แล้วเราบอกนั่นคือดันขาย ถ้าเขาไม่ได้บอกแล้วเราก็ไม่บอกด้วยว่าเรามีโปรนั่นคืออะไร นั่นคือเราไม่ใส่ใจลูกค้า เพราะนั้นถามไปสิว่าอยากรู้ไหมแล้วเขาบอกว่าอยากรู้เราก็จะได้บอก แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่อยากรู้ค่ะเออช่างเขาเขาไม่ได้อยากรู้ไง เราก็ไม่ต้องบอกเข้าใจว่าเนี่ยมันมีวิธีการดันให้ลูกค้าเนี่ยเขาทำไมเขาตัดสินใจโดยที่เราทำไม โดยที่เราไม่จำเป็นต้องดันขายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้มันมีรายละเอียดเยอะแยะมากเลยในการ train เซลล์นะคะ โดยเฉพาะเซลล์ในยุคใหม่ในยุคออนไลน์นี้เนาะทำยังไงที่เขาจะสามารถสร้างความมั่นใจ ให้กับลูกค้าในตัวสินค้าของเราได้เนี่ยติน่าบอกเอาไว้ละเอียดเลยเนาะในคัมภีร์การบริหารการขายนะคะถ้าสมมติว่าคุณอยากได้คัมภีร์บริหารการขายนะคะตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วง pre-order อยู่นะคะคุณสามารถที่จะทักมาได้นะคะที่ ไลน์ at krutina นะคะ ไลน์ at krutina เนาะคัมภีร์บริหารการขายนี้นะคะติน่าจะบอกตั้งแต่การคัดเซลล์เลยนะคะในเรื่องของการวางโครงสร้างค่าคอมในเรื่องของการบริหารทีมทำยังไงให้ทีมไม่ท้อทำยังไงให้ทีมล่ายอดรวมถึงการสอนการ train ทีมของคุณด้วยแบบที่ติน่าบอกไปเมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้เนื้อหาแบบละเอียดนะก็สามารถที่ไปดูในคัมภีร์เล่มนี้ได้ในหนังสือเล่มนี้ได้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงอะไรเป็นช่วง pre-order ด้วยนะคะถ้าคุณสนใจนะคะก็ add ไลน์มา add ไลน์มาดูมาขอดูตัวอย่างหนังสือมาขอดูสารบัญก่อนก็ได้นะคะ at krutina เนาะโอเคไหม at krutina นะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ้าแล้วเมื่อกี้ติน่าขายของติน่าดันขายหรือเปล่าคือติน่าไม่ได้กำลังปิดการขายแบบหนึ่งต่อหนึ่ง get ปะติน่าไม่สามารถถามคำถามไปได้เพราะติน่าไม่รู้ว่าคุณจะตอบอะไรเพราะนั้นติน่าก็ต้องขายปะ <laughs> เดี๋ยวเผื่อมีคนคิดว่าติน่าแม่งย้อนย้อนแย้งว่ะยังไม่ได้อยากซื้อเลยยังไม่ได้ถามเลยทำไมเสนอขายเอ้าก็ติน่ายังไม่ได้ปิดการขายแบบหนึ่งต่อหนึ่งอะติน่าไม่ได้นั่งคุยโทรศัพท์กับคุณอะถ้าสมมติติน่าคุยโทรศัพท์กับคุณอะติน่าก็จะถามก็ได้รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้หนังสือติน่ามี pre-order นะแล้ว pre-order มันมีราคาพิเศษนะคุณรู้หรือยังคุณยังไม่รู้ใช่ไหมคุณอยากรู้หรือเปล่าอะคุณอยากรู้เนี่ยมันคือราคาพิเศษนะ <laughs> get ป่ะ add ไลน์มานะ at ครูทีน่ามาดูตัวอย่างก่อนก็ได้โอเคสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ